มันแบบปึ๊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 บไอ้เหี้ยมันเข้าใจใช่ไหมมัน หัวใจพี่เจ็บหนักพอพี่ไม่เอาในหัวใจเหมือนผดเผา รักรักเธอจนหมดใจ ได้มาคือความปวดร้าวในหัวใจ ไม่ซาได้ อ่า please please ไปเกตมึงว่าน้องๆตกใจไหมกูว่าตกใจแน่ๆแบบว่าแล้วพี่เป็นอะไรกับเริ่มมาอยู่ในเกมขี้หมาอย่างนี้ได้ยังไง <laughs> พี่มาอยู่ในเกมขี้หมาอย่างนี้ได้ไงอุ้ยนี่เราไม่ได้เข้ามาสร้างตำนานนี้นานมากแล้วนะขอยิงคนวันเดียวนะวันเดียวนะพี่น้องนะวันเดียววันเดียวพอเลยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยตกงี้เลยอ่ะ
เฮ้ยรอรอรอระเบิดไหมรอระเบิดเลยไหม
เออรอรอระเบิดเลย มึงว่ามันจะระเบิดไหมเฮ้ย
เฮ้ย ตาย ไปเลยเฮ้ยเหมือน GTA เลยไม่ทันได้เล่นก็ตายแล้วอ่ะพี่ไปเกตไม่ทันได้เล่นเราตายเลย
เออไม่เกิดลงไปแล้วเออ
ผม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 ตายผมตายก่อนทั้งวิญญาณเลย
เอาไปเกตเพิ่งมายังไม่มาดิเอ้ยไปเลย
ผมตายไปทั้งวิญญาณ
โย โยโยโอ้ยไม่ตายโอ้บังคับมันครึ่งหลอดบังคับครึ่งหลอดเฮ้ยมีคนลงตรงเราไอพี่เป็นคนลงตรงเรา
โอ้ย โอ้อยากเห็นเหมือนกันใช่ไหม
เฮ้ยพี่
เฮ้ยของของเต็มพื้นเลยเหรอ
พักพวก
เอากูเห็นทุกอย่างทะลุเอาตรงนี้มันมีบ้านไหมเนี่ย
กูไม่มีปืนกูไม่มีปืนอะไรทั้งนั้นเลยเย้ โอ้โห
ลอยได้กูเห็นทุกอย่าง
ตัวเป็นก็วิญญาณ
ทุกอย่างลอยได้ไม่มีจริงมันไม่มีจริง
อะไรอะไรของพวกมึง
เฮ้ยเป็นวิญญาณบูเป็นวิญญาณ
ผมก็เป็นก็วิญญาณ
ไม่ใช่อะไรกูไม่เข้าใจกูไม่เข้าใจ
อย่างลอยได้ไปหมดเอ้าตาย
หัวเจียวซัมเมอร์มินเซอร์หัวเจียวซัมเมอร์มินเซอร์ อะไรมึงหัวเราะอะไร
เราจะลงตรงไหนอ่ะ
เราจะลงตรงนั้นแหละ
ไอ้นี่ก็ที
กูกดตามไอ้เหี้ยข้างล่างสุดแล้วกันนายเป็นใครไม่รู้เราลองเชื่อใจคนแปลกหน้าสักครั้งดูไหมแล้วนี่เขาพาเราไปว่ะ เขาเชื่อใจนะเนี่ยเราเชื่อใจเขานะเนี่ย
เฮ้ย โอเคเล่นเป็นทีมเลยใช่ไหมรอบนี้
ไม่รู้ เพิ่งถูกยิงมาเพิ่งของตก GTA เล่นเป็นเปล่าล่ะทีมอ่ะไม่มีทีมทั้งนั้นแหละ ไอ้โง่ เป็นไงบ้างเพื่อนเพื่อนฝูง
ไม่มีอะไรเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เพื่อนล้มไปแล้วอืม
ตรงกูมีของ เออ
ไปไปแล้วเพื่อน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 ไปแล้ว
มามากูได้มากูได้
เฮ้ยมันได้ยินเสียงวิ่ง นี่ไงโคตรเท่โคตรเท่พี่เขาเท่มากๆโอ้ยยาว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 
อย่าเพิ่งตายอย่าเพิ่งตายอย่าเพิ่งตายกูกำลังไปช่วยเดี๋ยวนี้เลย
ทุกคน
กูจะไปอย่างเร็วเลยทุกคน
มันมีสองความหมายนะไปอย่างเร็วอะ รู้หรือเปล่าไปอย่างเร็วมันมีสองความหมายมากๆ
อืม จอด
ไอพี่พี่มีคนอยู่แถวนั้นระวังนะ
ว้าวว้าวอุ้ย
มึงต้องระวังนะไอพี่
หลบได้
เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวกูรอรอรอกูบอกเออมันอยู่ด้านหน้าเราบุ้มมันวิ่งมาหาแล้ว
กูเห็นแล้วกูเห็นแล้วกูเห็นแล้ว
โอ้ เอาเลย
ไอ้ไอ้มันแม่นกันมันแม่นมากๆระวังนะมันเป็นระดับทีมชาติ
ชุบชุบบูมชุบบูมชุบบูมเราขึ้นมาชุบกู
ไปเกตมันเป็นทีม มันเป็นทีมชาติไปเกต
มัน
ไปเกต
มันได้มันได้
มันไอ้เฮ้ยมันคนเก่งเลย
โอ้โอ้ฉัน
โว้
อุ้ย
มันแบบว่ามันแบบมันแบบมันแบบปึ๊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 บอย่างเงี้ยมันเข้าใจใช่ไหมมัน
ผมเลเวลห้าร้อย
แบบมันเก่งไปหมดนะพี่
กูโดนจังหวะเดียวกับมึงเลยมึง
เออมันแบบมันยิงกูเสร็จปุ๊บพลิกเสร็จปุ๊บมัน
กูหงายเลย
sniper เข้าหัวกูเลยอ่ะแล้วก็แบบได้ในพริบตา โอ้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  เค ทู ไอเจบอกว่ามันกากมากเลยนะแต่กูว่ากูเชื่อในตัวเองว่ะมึงว่า ทู เค ดีไหมกูว่าดีเว้ย พิมพ์เชื่อว่าดีไหมไอพี่
กูเชื่อว่าดีนะ
<laughs> มึงกินนานเหรอ
โง่ เออกูเปล่ากูแค่กำลังจะบอกว่ากูไม่เคยเชื่ออะไรเจมเลยอะ
ไหนบอกว่าไม่มีคน
ทำไมอ่ะ ทำไมมึงถึงไม่เชื่อเพื่อนที่อยู่มานานกว่ากูวะ
มันมันชอบแบบชอบโกหกกูเว้ย
<laughs>
แล้วชอบไถของกูเลยไถเก่งชิบหายเลย
เหมือนเป็นตัวตลกเลยเนาะ
เออ
โจ๊กเกอร์ใช่ไหม
ตัวโจ๊กอะเออโจ๊กเกอร์
โจ๊กเกอร์ สังคมมันเสื่อมทรามพี่ซีดเลยเสื่อมโทรม <laughs>
เออมึงรู้ไหมทำไมกูเล่นเกมนี้ไม่ค่อยเก่ง
เพราะอะไร
เพราะว่าเวลาเก็บอะไรได้เจมมันชอบไถของกูไว้กูเลยไม่ค่อยได้ยิงสักทีใช่ไหมเลยไม่ได้ฝึกไง
อืมเข้าใจแล้วมันมีเหตุผลอยู่
แต่พอเล่นกับมึงก็หัดขับรถอย่างเดียวเลยอะ ไม่ได้ยิงไง กูเลยไม่ได้เริ่มสักทีอะ
<laughs> นั่นแหละวันนี้แหละพี่ได้เริ่มแล้วต่อไปนี้มึงจะเป็นกำเนิดใหม่ไดโนซีดมึงพูดได้กำเนิดใหม่ไดโนซีด
เออ กำเนิดใหม่ไดโนซีด
<laughs>
คืออะไรวะคืออะไรวะ
มึงเริ่มแบบว่าเวลาแบบกูให้พูดแล้วก็พูดแล้วทีวีมันดูแบบ <laughs> หรือไม่ก็ก๊อปคำพูดกูไปใช้อะไรอย่างเงี้ย คิด <laughs> เองทั้งบ้านเลยวะ กูเล่นกับพวกจริงกับพวกมึงแล้วกูไม่ค่อยกดดันหน่อยไอ้เหี้ยกูแบบ ไม่แบบว่าตายก่อนแล้วแบบเออตายก่อนแล้วแบบแย่อะไรประมาณนั้นนะพอกูไม่ได้กระตี้อื่นกูรู้สึกแม่งแม่งเครียดด้วยเล่นกับเราแล้วแบบ
ใช่กูเหมือนเหมือนกันเลย
เหมือนเพื่อนที่รู้จักกันมาประมาณสามสิบปีเลยประมาณนั้นน่ะ แต่เล่นตีอื่นแล้วเครียดมันกดดันเล่นกับไอ้บอยแบบนี้เราแบบรู้สึกว่าถ้าเราตายก่อนแล้วมันจะเป็นตัวถ่วงไว้เหี้ยอะไรประมาณเนี้ยจะหาว่าระบายเลยว่ะเหี้ย
ใช่
มันใส่มันนี่
ฮะ เมื่อกี้กระดาษลอยไปหรือคนวิ่งผ่าน
คนลอยไป
คนลอย
คนลอยไป
มันพูดมันเยอะจังวะเฮ้ยจะอ้วกแล้วเนี่ย
เออแบบนี้ปืนเยอะดีนะ
ด่านนี้ปืนเยอะดี
ไม่เหมือนยุคแรกๆเลยที่แบบเขาทำมาเพื่อแบบเขาทำมาเหมือนแกล้งเราอะเกมเนี่ยแบบ เออแบบลงยี่สิบหลังอะปืนกระบอกเดียวอะไรประมาณนั้นนะและนอกนั้นก็มีแต่เสื้อผ้าไม่รู้จะ drop เสื้อผ้าทำไมวะเมื่อก่อนอะบ้าเออ
เออลงลงไปเจอแต่เสื้อผ้าไว้ก่อนอะ
เออ
ละครนะใช่ไหมมึงนี่
ยังไม่ทันได้ยิงกันเลยก่อน
เนี่ยกูเป็นโรคชอบแบบเนี้ยเนี่ยกูเป็นโรคชอบแบบว่า อ่า position ดีมากแล้วก็โดนยิงตายเว้ย ทุกครั้งเลยเว้ยมันเป็นอย่างนี้ทุกครั้งอ่ะเด็กๆก็แบบภาพเดิมๆแบบพลีประมาณนั้นอ่ะ พลีแม่ง position หมาดอนเลยประมาณนั้นเล่นเหมือนหมาดอนเลยพี่กูเลยไม่ค่อยอยากเล่น pubg ไง โดนดูถูกเกมเนี่ย กูเล่นแล้วโดนดูถูกเพราะกูไม่เทพเหมือนเขาไงกูแบบ
โอ้กูขึ้นได้ด้วยดูดิ
ไม่เป็นระดับประเทศเฮียมึงไม่ฟังกูไอ้เหี้ยเนี่ย กูเบื่อวะเมื่อไหร่เราจะได้ยิงวะ
ว้าวว้าวไปชุบที่ยิงจากไหนก็ไม่รู้
ได้เลยพี่พี่พี่กูอะไรจะไปเพื่อน
ขึ้นมาเลย
กัดฟันไว้นะเพื่อนกัดฟันยางไว้ขึ้นทางไหนเนี่ย
เออเออขึ้นริมนั่นแหละเออ
เชี่ย
มันไม่เห็นกูมันไม่เห็นกูมันไม่เห็นกู
ตรง
มันเห็นกูมันเห็นกูมันเห็นกู
ตรงไหน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ขึ้นทางไหนเนี่ย
พี่จะตายแล้ว
บุมบุม บุม
แม่กูไม่รู้จะขึ้นกูแล้วจะขึ้นทางไหน
ไม่เจอทางขึ้นไม่รู้
เออคลองเมืองแล้วนะคลองแล้วนะ คลองเมืองแล้วนะ
ไม่ไม่เป็นไรเขายังมีโอกาสกลับมาอยู่นะ
เออมันอยู่ฝั่งตรงข้ามพวกมึงเลยอะ
เออว่าพี่มึงมันสามารถย้อนกลับมาได้นะ
เฮ้ยทำได้ด้วย
แต่นี่มันเกิดใหม่ได้นี่
ใช่
ว้าวทำไง
รอ รอรอกี่นาทีไม่รู้จนกว่าสัญลักษณ์จะขึ้น
ใช่แล้วมึงก็ต้องไป battle royale กันในนั้นเพื่อออกมาเว้ย
มึงว่ากูจะชนะไหม
ไปไม่ถูกเลย
ไอ้เหี้ยกู
ไม่ไว้ใจกูเลย
กูเยี่ยวเล่นไอ้เย้ยไปเก็บแล้วรอวันที่เพื่อนจะได้กลับมาไหมด้วยการชิ่งออกอย่างที่เนี่ยน้อง
โอ้เราจะไปจากที่นี่เลย
ใช่เราจะไปแต่ที่นี่ละ ลาก่อน
โอ้เราบินได้
ไปเร็วเร็วเร็วเข้าเร็วเข้าเร็วเข้า
นี่นี่นี่ ก่อนกลับไปก่อนพี่กลับไปก่อนกลับไปก่อน
เฮ้ยล้อหลุดล้อหลุดบุ้มล้อซ้าย เป็นสีแดง
ไม่ ไม่ต้องทักนะ
ล่างซ้ายเป็นสีส้ม
โว้
โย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 ่
โอ้ยโอ้โอ้
โอ้
ยางแตกแล้ว
มันเป็นสีแดงสองข้างแล้ว
เออวัดเลยเปล่าอ่ะมึงวัดกับกูไหมวะ กูไม่ได้เกิดสถานการณ์ตกใจเลยวะ
เข้าหัวเหรอ
ผมไม่
ไปเกต
ผมว่า
ไปเกตข้าง
ฮะ
ภาพตัด
หน้าเรามีรถข้างหน้าเรามีรถตรงนี้เห็นป่ะ
โอ้
พี่ว่าเราไปได้แล้วล่ะไอ้ตุงติงเลย นั่นไงไปเกต
เอาเพื่อนเราไปนู่นแล้ว
คันนี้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 ไปเกตคันนี้คันนี้
ว้าวว้าว
ไปเกตไปเกตไปเกต ไปไง
อะไรบูมไม่เป็นไรไปเลย
อย่าไปรอ
ไปเก่งเลย
ไปเลยพี่
แค่รอดก็คนเดียวก็พอละเดี๋ยวก็เกิดใหม่กันไม่เป็นไร
ใช่ แค่เราแค่นี้ก็พอแล้วเดี๋ยวเกิดใหม่ไปเกต
ใช่เดี๋ยวเราก็เจอกันใหม่พี่ไปเลย
โอ้ยเสียดสีการเสียดสี
โอ้กูมาแล้ว Battle Royale
มาแล้วเหรอ
เออกูจะสู้กูไปเกิดใหม่ข้างๆมึงมึง
ได้เลยพี่
พวกมึงยิงผมทียิงผมที ไม่งั้นผมไม่ได้เกิดยิงผมที
เฮ้ยไปมันดองศพมึงว่ะ
ไม่จริง
มันไม่มึงเกิด
มันจะไม่ให้ผมเกิด
พี่เป็นต้นระยะอย่าตายนะพี่
โอเคโอเคโอเคกูกูเอาอยู่กูเอาอยู่
ทันไหมพวกมึงทันไหม
จะจะจะ
ไม่ไปเกตเราอยู่ด้วยกันใช่ไหมไม่ทันเราเย่าน่ะ
ไม่ผมผมขึ้นหัวกะโหลกผมไม่ได้แล้ว
เอาไปไปเกตโถย
ผมไม่ได้
พี่เอาชีวิตรอดได้นะเดี๋ยวกูจะไปแอบรอมึง
ได้ได้ได้กูจัดการให้
ปึ๊บ
พี่มึงต้องแอบด้วยพี่มึงอย่าไปสู้คนอื่นนะ
เออมันมันจะมีวงบีบเปล่าวะ
มี
ไม่มีมีหรือเปล่าไม่รู้แต่แต่ว่า
มีมีปะ
ไม่รอสามนาทีเหรอ
สามนาทีแล้วมึงจะกลับออกมาเว้ยจะไม่ผิดอ่ะ
ใช่ใช่ถ้าเกิดพี่รอดได้สามนาทีไม่ต้องไปยิง
อ๋อ
A few minutes later.
พี่พีเขาเล่นเป็นอาม่าเลยตอนนี้
กูกลัวมากกูกลัวมากเลยโอ้ยวงก็บีบใจเหี้ย
กูเจอแล้วกูเจอกระต๊อบคนจนแล้วกูจะแอบอยู่ในนี้ไม่ไปไหนปิดตัวอยู่ใต้บันไดเหมือนแฮร์รี่พอตเตอร์
น่ากลัวเลยไปเกตช่วยด้วย
ไม่เกจะช่วยใครได้ยังไง
ตายไปแล้วเป็นก็วิญญาณ
แอบแอบเฮ้ยพี่กูจะรอมึงมาเกิดพร้อมกูนะเพื่อน
สิบห้าวิบูมสิบห้าวิเท่านั้น
โอเคโอเคโอเคเป็นไงบ้างวะเพื่อน
โอ้กูนั่งฮอแล้วบูม
ได้แล้วเหรอมาแล้วเหรอ
ใช่กูเป็นกองหนุนเว้ย
โอเค
โอ้เนี่ยมาแล้ว
กูมาละกูมาละ
โอ้ไม่พี่มึงเห็นกูในแผนที่วะเพื่อนมึงมึงวิ่งมาหากูเลยข้างบนนะเพื่อนมึงต้องมาข้างบนนะ
เห็นเห็นเห็น
โดดโดด
อืมกูบินไปละ
ลงไปหาโดดลงไปหา
บินไปละเดี๋ยวกูเอารถไปรับโอเคไหม
เฮ้ยเชี่ยมีคนอยู่ตรงนั้น มีคนอยู่ข้างบนนั่น
หมอเป็นเป็นเป็นคนที่โดดมาเหมือนกันเป็นคนที่รอดจาก
ไอพี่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 หันหัวมากูจะลงไปทางนั้นนะไม่ต้องหันหัวเข้ามาหากูไอพี่เฮ้ยมีคนยิง airdrop มีคนยิง
รถหันหัว
airdrop
ไอ้มอไซค์มอไซค์มอ
โอ้ยบูมมีมอเตอร์ไซค์บูม
โอ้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 
เออมีรถตรงนั้นมันน่าจะปลอดภัยกว่าปะ
เออเออรถอันนี้น่าจะปลอดภัยกว่าว่ะ
เออ
รถนั้นไม่ใช่รถฉากเลย
ใช่
ใช่เหรอไม่ใช่ขี่ได้
ชากเออ
เอาขี่ไม่ได้เหรอไอ้แม่แม่มันเตะกูไอ้แม่มันเตะกูไอ้แม่มันเตะกู
ไอ้กูกูนึกว่ารถกู
กูโดนยิงกูโดนยิงกูโดนยิง
อยาก ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาเดี๋ยวกูจัดการให้บูมบูมมึง
พี่ผีหลบ
ไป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 
โอ้โอ้กูเจ็บกูเจ็บไม่เป็นไรมันเอากูไม่ลงหรอก
แย่ละไอ้เชี่ยพี่ไอ้เหี้ยพี่
โอ้โห
กูขอโทษกูขอโทษเอาเอาเอา
ไอ้เหี้ยพี่ไป
เออ
ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวกูกลับไปชุบกูกลับไปชุบ
มึงมึงก่อน กูว่าแล้วทำไมเจมถึงด่ามึงเว้ย กูว่าแล้วเว้ย
มึงมีของไหม
หัวนั้นนั้น
เออเอ็ม ยี่สิบสี่ thank you
ไม่
<laughs>